ที่จังหวัดเลยนะคะ ไปดูทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองและคณะค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดเลยเพื่อส่งมอบความสุข มอบผ้าห่มกันหนาว เสื้อกันหนาว พร้อมกับเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามอบผ้าห่มกันหนาว กองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน สองร้อย ผืนให้กับประชาชน ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ขาดแคลน ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ เพื่อบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เนื่องจากในพื้นที่นะคะ ก็มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยมีพันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยกำลังพลหน่วย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครู นักเรียนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ทั้งนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ถือได้ว่าเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านห้วยบ่อซืน ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชม จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะโดยมีกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ปรับปรุงพื้นที่สระน้ำค่ะแล้วก็พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีการมอบอุปกรณ์กีฬานะคะให้กับนักเรียนบ้านห้วยบ่อซืนกิจกรรมปรับปรุงบ้านพักอาศัยราษฎรที่ยากไร้ค่ะจำนวนสามรายเพื่อมอบสิ่งของเครื่องกันหนาวชุดยาสามัญประจำบ้านจากนั้นเป็นประธานส่งมอบโครงการขุดลอกแหล่งน้ำค่ะบ้านห้วยบ่อซืนหมู่หนึ่งตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมเป็นการปรับปรุงแหล่งน้ำสาธารณะนะคะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะพร้อมกันนี้นะคะได้ปล่อยปลาเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆของพี่ๆหน่วยทหารนะคะที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศหนาวพี่
ใช่แล้ว ค่ะ